ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนะ ก็เป็นวันเสาร์นะ ก็กลับมาเป็นฟุตบอลลีกพรีเมียร์ลีกของเราเหมือนเดิมนะ เมื่อวานผลบอลก่อนเนาะ ผลบอลเมื่อคืนเป็นคู่ระหว่างฟอเรสต์เจอกับทางสเปอร์นะ คู่นี้สเปอร์ต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้เลือกต่อไปทางสเปอร์ ก็เป็นทางสเปอร์ชนะไปสบายๆนะ สองประตูต่อศูนย์นะ ช่วงท้ายเกมอาจจะมีเสียวหน่อยนะ เพราะมีโดนใบแดงนะสำหรับสเปอร์นะ ก็ยังประคองเอาตัวรอดไปได้นะ ได้ประตูจากทางริชาริสันแล้วก็คูลูเซฟกี้นะ ริชาริสันนี่ก็ยิงต่อเนื่องกันเป็นนัดที่สองแล้วเนาะซงเฮิงมินไม่ได้ยิงนะ นัดนี้ก็มีคูลูกับทาง ริชาริสันทำประตูแทนเนาะก็ กลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วล่ะสำหรับสเปอร์นะสองนัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะสวยงามนะ ชนะทาง นิวคาสเซิล สี่หนึ่ง แล้วก็เมื่อคืนก็ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ ก็ได้ หก แต้มเต็มจาก สอง นัดเนาะหลังจากที่แพ้มารวดเลย สามสี่ นัด ก็กลับคืนฟอร์มแล้วสำหรับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะอ่ะมาดูฟุตบอลของวันนี้บ้าง ฟุตบอลของวันนี้พรีเมียร์ลีกผมเลือกคู่นี้มานะ เป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของแมนซีนะสนามเอติฮัดสเตเดียมเตะกันเวลาสี่ทุ่ม เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แมนซีเจอกับทางคริสตัลพาเลซวันนี้อุณหภูมิที่เมืองแมนเชสเตอร์ สิบ องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะก็อุณหภูมิก็จะเป็นประมาณนี้แหละทั่วอังกฤษแล้วเนาะอากาศเย็นๆช่วงปลายปี มาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head หก แมตช์หลังสุดที่เจอกันมานี่แมนซีชนะไป สี่ แล้วก็พาเลซชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง นะก็เป็น Head to Head ที่ไม่ผิดโผไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะแมนซีเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนเลย แต่ก็พาเลซก็มีชนะได้ หนึ่ง นัดนะแล้วก็เสมอ หนึ่ง นัดก็ถือว่าดีแล้วล่ะนะเวลาเจอกับซิตี้นะ Head to Head ส่วนใหญ่เจอกับซิตี้นี่จะหนักไปทางซิตี้เนาะชนะ ห้า ชนะ หก เลยนะ แต่ว่าทางพาเลซก็มีสู้เหมือนกันนะ มีชนะ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัด นัดล่าสุดที่เจอกันมานี่แพ้น้อยนะสำหรับคริสตัลพาเลซวันนั้นเล่นในบ้าน เจอกับแมนซีแมนซีชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็แพ้เยอะหน่อย สี่สอง มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์ แต่ว่าสถิติโดยรวมก็เป็นแมนซีชนะมากกว่านะชนะไป สี่ แล้วก็พาเลซชนะ หนึ่ง เท่านั้นเอง มาดูตารางคะแนนกันหน่อย ตารางคะแนนตอนนี้แมนซิตี้น่าตกใจนะ หล่นลงมาอยู่อันดับ สี่ เลยนะ สี่ นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะสำหรับซิตี้นะก็เลยมี สามสิบสาม แต้มตามจ่าฝูงลิเวอร์พูลถึง สี่ แต้มเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของซิตี้หรอกเนาะซิตี้นี่อย่างฤดูกาลที่แล้วตามอาร์เซนอลอยู่ช่วงหนึ่ง สิบเอ็ด แต้มเลยนะ แต่ก็มาแซงในช่วงโค้งสุดท้ายได้นะ ไม่ถึงโค้งสุดท้ายด้วยประมาณต้นๆเดือน เมษาซะด้วยซ้ำนะยังไม่เข้าเดือนพฤษภาก็ได้แชมป์แล้วเนาะแมนซีบทจะเร่งมันก็เร่งได้นะสำหรับแมนซีสี่แต้มมันก็ไม่ใช่ปัญหาของแมนซีเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าชนะในนัดนี้ก็จะกดดันทางลิเวอร์พูลเหลือหนึ่งแต้มนะสำหรับแมนซีเนาะตอนนี้มีสามสิบสามแต้มจากสิบหกนัดชนะสิบเสมอสามแพ้สามส่วนทางทีมเยือนคริสตัลพาเลซก็อยู่ในช่วงท้ายของตารางนะแต่ยังไม่ถึงกับโซนแดงสิบหกนัดมีสิบหกแต้มนะก็ฟอร์มปกติของพาเลซแล้วนะชนะสี่เสมอสี่แพ้แปดนะยิงได้น้อยแล้วก็เสียไปยี่สิบสามนะยิงได้สิบห้าลูกนะติดลบแปดก็ฟอร์มปกติของคริสตัลพาเลซก็จะมีลงมาดิ้นรนหนีตกชั้นบ้างมีจังหวะฟอร์มดีชนะสองนัดติดบ้างนะก็ปกติของลูกทีมปูลอยนะตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบห้านะส่วนทาง เจ้าบ้านแมนซิอยู่อันดับที่สี่ มาดูฟอร์มหกแมตช์หลังสุดกัน หกแมตช์หลังสุดของทางเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งในลีกนี่ไม่ชนะติดต่อกันมาหลายนัดนะเสมอกับลิเวอร์พูลเสมอกับสเปอร์แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าเพิ่งมานัดล่าสุดเนี่ยชนะลูตันไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดก็ชนะเซอร์นาสเวด้าไปสามประตูต่อสองแต่ว่ามันเป็นบอลเข้ารอบแล้วนะสองนัดหลังสุดนี้เจอหมูนะเจอทางลูตันกับเซอร์นาสเวด้าแต่ดูให้ดีมีเสียสกอร์ด้วยนะแพ้ สามสอง กับแพ้ สองหนึ่ง เนาะก็กองหลังของซิตี้ก็ไม่ค่อยเหนียวเหมือนเดิมแล้วก็ ข้างหน้าก็ยิงได้ไม่มากเท่าไหร่นะ วันที่เจอกับแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอมิลี่แสดงให้เห็นแล้วนะว่าถ้าบุกใส่แมนซิมันก็มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันนะไม่ใช่แบบไปตั้งรับรอนะตั้งรับรอนี่ก็โดนแมนซิยำรอแพ้อย่างเดียวนะแต่ถ้าบุกใส่อย่างแอสตันวิลล่าวันนั้นก็มีโอกาสชนะนะแอสตันวิลล่าทำให้เห็นแล้วเนาะชนะแมนซิไป หนึ่งศูนย์ นะฟอร์มหกแมตช์หลังสุดก็ชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งสำหรับแมนซิตี้เจ้าบ้านส่วนทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซไม่ดีเลยนะหกแมตช์หลังสุดชนะนัดเดียวนะเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงสี่โดยที่ห้าแมตช์หลังสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยชนะหลังสุดนี้ต้องย้อนไปนู่นเลยต้นเดือนพฤศจิกายนนะเกือบสองเดือนแล้วนะ ชนะทางเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ แต่ว่าหลังจากนั้นมาแพ้ทางเอเวอร์ตัน สามสอง แพ้ลูตัน สองหนึ่ง เสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง แพ้บอร์นมัธ สองศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูลไป สองประตูต่อหนึ่งนะก็ฟอร์มไม่ดีเลยสำหรับคริสตัลพาเลซนะห้านัดหลังสุดนี้แพ้ไปถึงสี่เลย มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย ซิตี้เวลาเล่นในบ้านก็ยังพอไว้ใจได้นะแต่ก็มีหลุดเสมอบ้างนะแต่เสมอทีมใหญ่เนาะหกแมตช์หลังสุดนี้ชนะสี่เสมอสองนะเสมอก็คือเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็คือเสมอสเปอร์ สามสาม ก่อนหน้านั้นมีชนะไลป์ซิก สามสอง ชนะยังบอย สามศูนย์ ชนะบอร์นมัธ หกหนึ่ง แล้วก็ชนะไบรตัน สองหนึ่ง เล่นในบ้านหกนัดไม่แพ้ใครตามมาตรฐานของแมนซิมีหลุดเสมอไปสองนัดส่วนทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซหกนัดหลังสุดที่ออกนอกบ้านชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามมีชนะแมนยูได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ นะแต่สองนัดหลังที่ออกนอกบ้านไม่ค่อยดีนะเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้น้องใหม่ลูตันไปสองประตูต่อหนึ่งคริสตัลพาเลซก็ฟอร์มก็ประมาณนี้แหละนะไม่ค่อยชนะใครเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ถึงกระตกชั้นเนาะฟอร์มไม่ค่อยดีนะแต่แมนซิเล่นในบ้านฟอร์มดีอยู่แล้วเนาะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน แมนซิตี้ ยี่สิบสาม เกม ยิงได้ ห้าสิบหก เสีย ยี่สิบหก ส่วนพาเลซ สิบแปด เกม ยิงได้ สิบเก้า เสีย ยี่สิบแปด ก็เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลหมดนะ ยกเว้นอย่างเดียวคือประตูเสียของแมนซิตี้ดูจะสูงไปซะหน่อยนะสำหรับมาตรฐานของแมนซิตี้เนาะ ปกติแมนซิตี้มาตรฐานจะค่าเฉลี่ยจะไม่เกิน หนึ่ง ลูกต่อนัดเนาะ แต่นี่ทะลุไป หนึ่งจุดหนึ่งสาม ประตูก็อาจจะผิดมาตรฐานไปหน่อย เกมรุกก็ยังอยู่ในมาตรฐานนะ สองจุดสี่สาม ส่วนทางพาเลซก็ยิงน้อยเสียเยอะอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับคริสตัลพาเลซ แมนซิตี้ดีกว่าทั้งเกมรุกทั้งเกมรับนะ ถ้าดูตามค่าเฉลี่ย เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันดูทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซีก่อน เจ้าบ้านแมนซีจะมีตัวเจ็บที่ลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆนะ ก็จะมีเดอะบรอยคนเดียวนะ ตอนนี้ตัวเจ็บกลับมาหมดแล้ว แล้วก็จะมีตัวที่ไม่ชัวร์ว่าจะลงสนามได้สองตัวก็คือฮาแลนด์กับโดกูนะ ตัวแบนไม่มีเนาะ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะ โกเป็นแอนเดอร์สันนะ เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นจอห์นสโตนกับลูเบนดีแอส วันนี้โยกยอสโก ควาดิโอนไปยืนแบ็กซ้าย แล้วก็ทางขวาเป็นคายวอลเกอร์ ตรงกลางสามตัวนำโดยโรดี้นะ แล้วก็มาเตโอโควาซิช แล้วก็แบร์นาโดซิวา ตัวรุกสามตัววันนี้ไม่มีฮาแลนด์นะ ต้องใช้จูเลียนอันวาเรสมายืนเป็นหน้าเป้านะ ขนาบข้างด้วยแจ็คกิลิตกับฟิลโฟเดน นี่คือตัวผู้เล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ มาดูทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซวันนี้ตัวเจ็บหลายตัวนะ ร็อบโฮดิ้ง ดูกูเล่ เอดูอาร์ต จอห์นสโตน เลอมา แล้วก็ซากี้นะ ลงสนามไม่ได้เลยนะ พวกนี้อาการบาดเจ็บนะ แล้วก็กาเบรียลไอเซ่มีโอกาสลงสนาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คาดว่าจะไม่ได้ลงหรอกนะ เพราะเพิ่งหายเจ็บกลับมานะ ตอนนี้ก็เป็นตัวรุกความหวังอันดับหนึ่งของทางฝั่งคริสตัลพาเลซและกาเบรียลเอเซ่ไม่ได้ลงสนามหลายนัดเลย แล้วก็มีตัวแบนตัวหนึ่งก็คือเป็นจอร์แดนอายิว ก็ทำให้แนวรุกของทางฝั่งคริสตัลพาเลซค่อนข้างพิการเลยนะ ไม่มีทั้งเอดูอาร์ต ไม่มีทั้งเอเซ่ ไม่มีทั้งอายิวนะ ตอนนี้ก็เหลือมาเตต้าตัวเดียวนะ สี่ ห้า หนึ่ง วันนี้ปู่ลอยจัดมาตั้งรับเต็มที่เลยนะ โกเป็นแมทธิวนะ มือสองนะ โกมือหนึ่งแซมจอห์นสโตนลงสนามไม่ได้นะ เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นแอนเดอร์สันกับมาร์เกฮี ทางฝั่งซ้ายเป็นไทลิกมิเชลที่คาดว่าจะผ่านความฟิตลงมา ทางฝั่งขวาเป็นวาดนะ ตรงกลางสามตัวเป็นฮิว อามาดา แล้วก็คริสริชาร์ดนะ ทางฝั่งซ้ายเป็นเจฟเฟอร์ชลุป ทางฝั่งขวาเป็นโอลิเซ่ หน้าเป้าต้องใช้เป็นมาเตต้าตัวเดียวก็มาตั้งรับเต็มที่ละสำหรับลูกทีมของปูลอยเนาะ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านแมนซิตี้ต่ออยู่ สอง ลูก แล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ สาม ลูกนะ เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะ ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper ขอกัดฟันลองไปทางทีมเยือนคริสตัลพาเลซนะ ดูจากแมนซิตี้ถามว่าฟอร์มดีไหม ไม่ใช่ฟอร์มดีที่สุดของแมนซิตี้นะ ก็มีเสมอบ้างมีแพ้บ้างนะ เจออย่างแอสตันวิลล่าวันนั้นก็แพ้ไปนะ แล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลก็เสมอนะ เรียกว่าไม่ได้แบเบอร์แล้วสำหรับทางแมนซิตี้นะ มีสะดุดเสมอสะดุดแพ้ก็มีนะ แล้วยิ่งสองนัดหลังเนี่ยผมดูจากรูปเกมของแมนซิเนี่ยมันไม่มีฮาแลนด์อ่ะ มัน ไม่ค่อยลื่นไหลในเกมรุกนะ แล้วก็โดกูอีกตัวนะ สองตัวนะ ที่กำลังฟอร์มดีเลยสำหรับโดกูมีอาการบาดเจ็บวันนี้ก็ลงสนามไม่ได้ ยิ่ง สอง นัดหลังเนี่ยเจอกับทางเซอร์นาสเวด้ากับเจอกับลูตันเนี่ยเสียประตูทั้ง สอง นัดนะ เจอกับลูตันนี่ชนะ สองหนึ่ง นะเสียไป หนึ่ง ประตู เจอกับเซอร์นาสเวด้าเสียไป สอง ประตูเลย ชนะ สามสอง เรียกว่ามันก็มีช่องให้ทีมอื่นเข้าทำแหละ มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะสำหรับกองหลังของแมนซิตี้มีพลาดมีหลุดบ้างนะ ตามมาตรฐานของแมนซิอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เสียเฉลี่ยควรไม่เกินนัดละ หนึ่ง ลูกนะ แต่ตอนนี้ทะลุไปลูกกว่าๆเรียกว่ามีช่องละสำหรับกองหลังของแมนซิที่จะโดนเนาะข้างหน้าก็ยิงได้อยู่แล้วล่ะสำหรับแมนซิเนาะแต่ว่าวันนี้ทางคริสตัลพาเลซดูการจัดทีมมานะเป็น สี่ห้าหนึ่ง นี่คือเน้นตั้งรับสุดๆ แล้วก็รอสวนกลับนะ ผมว่ามันมีโอกาสที่จะแพ้น้อยหรือยันเสมอได้นะ เพราะว่าวันนี้แมนซิต่อ สอง ลูกเลยนะ ถ้าจะได้กินก็นู่นละต้องยิง สามศูนย์ สี่ศูนย์ ผมคิดว่ายากนะแมนซิที่ไม่มีฮาแลนด์เนาะวันนี้ถ้าทางฝั่งคริสตัลพาเลซมายื้อๆหน่อยนะ ผมว่าเต็มที่ก็แพ้น้อยนะ ไม่น่าจะทะลุถึง สามอ่ะ ผมว่าเต็มที่ก็น่าจะ สองศูนย์ สามหนึ่ง อะไรประมาณนี้เนาะวันนี้ทางแมนซิตี้ต่อแพงเลยต่ออยู่ สอง ลูก ผมให้เลือกลองไปทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ